สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐี ไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 1 กันยา 2564 นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ ทุเรียนชุดนี้เป็นของอุดรนะครับ ผมไปเคาะจากตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมไปเคาะตอนเช้าวันที่ 31 สิงหานะครับ แล้วก็เมื่อวานผมก็แกะขายไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ว่าผมจะเริ่มถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ก็ให้ดูทรวดทรงกันซะก่อนนะครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นทรงตกไซส์สวยนะครับ ก็มีจัมโบ้ปนมาด้วยนะครับ อันนี้คือผมมั่นใจว่ามันแก่ผมก็เลยเอามา ทั้งแก่แล้วก็เนื้อน่าจะได้เยอะอยู่ครับ เปลือกไม่หนามาก อันนี้ก็ด้วยนะครับ อันนี้เปลือกไม่หนานะครับ จัมโบ้เนื้อ นี่นะครับทรวดทรงก็ประมาณนี้ อันนี้ผมไปเคาะมาเมื่อวานได้มา 207 กิโลนะครับ ถ้าใครติดตามเพจอยู่จะเห็นว่าผมถ่ายรูปเนื้อโชว์ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกของเขาก็ประมาณนี้ เป็นหนามรวมๆมานะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนจากลงนะครับ เขาก็ทำส่งขึ้นมาอีกทีนึง ก็รวมๆกันมา ส่วนมากก็จะเป็นพวกตำหนินะครับตำหนิเห็นไหมนี่นะครับตำหนินิดหน่อยตำหนิสวยตำหนิแห้งเขาก็เอามาขายเป็นทรงตกไซส์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ 90 จนถึง 110 บาทนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาคือราคา 90 บาทนะครับ ก็ลงรถ 4 ตัน 2 นะครับ ผมเคาะมาได้ 207 กิโล ได้แค่นี้ ผมก็ไม่ฝืนต่อนะครับ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเนื้อกันนะครับ ว่าเนื้อจะประมาณไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยพี่ใหญ่ไซส์จัมโบ้กันนะครับ มาดูเนื้อกัน ดูเปลือกด้วยนะครับ ลูกใหญ่ขนาดนี้เปลือกจะหนาไหม มันหนาก็ตามสัดส่วนของลูกนะครับ ไม่น่าจะหนามาก ใช้ได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้อยู่ เปลือกไม่หนามาก แต่ว่าไส้ค่อนข้างหนานะครับ อ้าว เม็ดหลุดซะแล้ว มีลูกค้ามาซื้อของนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะครับ อันนี้ก็แกะออกจากพูแล้วนะครับ แกะออกจากเปลือกแล้ว จะได้เนื้ออยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเหลืออีก2พูนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อครับ ลูกใหญ่ขนาดนี้เปลือกไม่หนาเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาแกะลูกเล็กกันบ้างนะครับ ตัวนี้ไซส์กลางๆนะครับ ประมาณ 2-3 กิโล เนื้อดีนะครับลูกนี้ หอมเลย โอเคครับ ลูกนี้เนื้อสวยมาก สำหรับพื้นตลาดทั่วไปนะครับ ได้เนื้อนี้ผมว่าโอเคแล้วครับ ลูกนี้ทรงตกไซส์นะครับ พูไม่ค่อยเป่ง สีเนื้อกลางๆนะครับ ไม่เข้มมาก ลูกนี้สีต่ำนะครับ สีแค่พอใช้ รสชาติน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองพิสูจน์อีกทีนึง เพราะว่ามันเหลืองเนียนอยู่นะครับ เหลืองเนียนแต่ว่าสีไม่เข้ม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนครับ โอ้โห ตัวนี้สีใช้ได้เลย แต่ว่าภูเขาไม่เป่งมากนะครับ ภูออกรีบๆนิดนึง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาแกะหนามจีบตัวนี้กันนะครับ ถ้าให้ผมดูหนามแบบไม่ต้องเคาะ ลูกนี้ผมจะไม่เอามานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้ฟังเสียง เสียงมันลงผมก็เลยเอามาครับ เช็คดูเนื้อแล้วนะครับ ผ่าน หวงไส้ซะด้วย หวงไส้นะครับ ทำยากหน่อย สีก็ใช้ได้เลย ผ่านนะครับ ลูกนี้ทำยากนะครับ จะเสร็จช้าหน่อย มันห่วงไส้ครับ ลูกนี้สีก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้สีตรงเลย เมื่อกี้มันแดดมันออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ผมใช้ร่มสีน้ำเงินนะครับ พอแดดจ้าๆปุ๊บ สีเนื้อทุเรียนมันจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าถ่ายแบบเนี้ยแสงธรรมชาติสีใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแสงแบบนี้นะครับ แสงโดนร่มนะครับ อันนี้คือเอาแสงจากร่มนะครับ แต่ส่วนตัวนี้คือแสงจากธรรมชาติครับ สีก็จะประมาณนี้ ใช้ได้อยู่ ลูกนี้สีเปลือกคล้ายกับของยะลามากนะครับ สีเปลือกออกแดงๆ ไม่มีเขียวเลย ถ้าแก่คือเนื้อสวยมากนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ถ้ามันเป็นของยะลา ถ้าเป็นทุเรียนแก่คือเนื้อเนียนมาก เนื้อหนาใช้ได้อยู่ แต่ว่าเม็ดแอบโตไปนิดนะครับ สีเนื้อก็โอเคนะครับ ใช้ได้ เนื้อเหนียวใช้ได้เลย ห่วงไส้นะครับ แกะยากไปนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าทุเรียนใต้เนื้อจะแห้งดีนะครับ อันนี้โดนอะไรมาไม่รู้ อันนี้น่าจะเสียนะครับ วันนี้ผมแกะขึ้นหมดแล้วนะครับ ลูกสุกหมดแล้ว ก็สีสันประมาณนี้เลยครับ แกะขึ้นเต็มอัตราเลยนะครับ ก็ได้เปลือกไปแล้ว2เข่งนะครับ เต็มๆ ตัวนี้แกะได้ลูกเดียวนะครับ ไปเคาะดูไม่มีลูกสุกแล้วนะครับ ให้ดูสีเนื้อนะครับ ชอบไหม รอบนี้ผมยังขายกิโลกรัมละ400อยู่นะครับ จะมีเนื้อหวานน้อยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อที่มันหลุดมานะครับ เนื้อ2หวานน้อย แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นเนื้อเละ ที่จริงมันก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ แต่ว่ามันอมน้ำ อมน้ำผมก็เขียนเละไปเลยนะครับ ผักบุ้งก็ยังราคาเดิมนะครับ มัดละ10บาท 7มัด50บาทนะครับ ยกถุงไปเลย วันนี้เนื้อสวยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ไม่มีหลุดขาวเลยนะครับ ยังไม่มีหลุดขาว แต่ว่ามีลูกนึงนะครับ ที่ผมไปเจาะดูหน้าร้านเขา ตอนที่ผมคัดของนะครับ หนามมันสวยลูกสวย แต่ว่าเสียงไม่ลง เจาะดูปุ๊บปรากฏว่าเนื้อไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเจาะแล้วเราต้องรับผิดชอบมานะครับ ลูกนึงที่เหลือยังไม่ได้แกะนะครับ ก็ประมาณ 40-50 โลได้ไหม 60 แหละเนาะ เอาซะเต็มที่เลยนะครับ เต็มอัตรา 60 กิโลนะครับ จริงๆก็ไม่น่าจะถึงนะครับ ตอนนี้แค่ 4 ลูกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณ 45 กิโลครับ เอาตีสัก 50 กิโลก็ได้ครับ ก็มีลูกนี้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะนะครับ น่าจะพลาด หนามนี้เลยนะครับ ที่ผมเจาะเช็คดู หนามนี้เลย เนื้อไม่ได้นะครับ หนามเหมือนจะนะครับ หนามเหมือนจะได้ แต่เนื้อไม่ได้นะครับ หนามนี้เลย นี่นะครับ หนามสะท้อนเลยเห็นไหม <laughs> สะท้อนแสงเลยนะครับ เปลือกสะท้อนแสงเลย นี่แหละครับ เขียวตำลึงไม่ตึงก็อ่อน หนามสะท้อนไม่อ่อนก็ขาวนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะไม่ได้ ขั้วก็ไม่แข็งนะครับ ขั้วก็แบบอ่อนๆเลย ไม่น่าจะได้นะครับลูกนี้ เอาไว้ เดี๋ยวเราเอาไว้ลุ้นกัน ผมไม่อยากจะกรีดตอนมันดิบนะครับ มันยังดิบอยู่ รู้แหละว่ามันไม่โอเค แต่ว่าอยากจะแกะตอนที่มันสุกแล้ว เอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้หมดแล้วนะครับ ไม่เหลือสักถาดเลย ไม่เหลือสักเม็ดเลยนะครับ เปลือกก็หมดนะครับ มีคนมาขอก็ให้ไปนะครับ ก็มีตัวที่มันขายไม่ได้ มันก็มีอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ผมก็แถมไปเลยนะครับ 2ถาดสุดท้ายคุณป้าท่านหนึ่งเขามาเหมาให้ ผมก็แถมไปเลย วันนี้เหลือแค่ผักบุ้ง2กรัมนะครับ อันนี้ก็แถมไปให้คุณป้ากรัมนึงนะครับ ก็เหลือไว้2กรัม เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรกินกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ